สวัสดีค่ะฟาร์มวัวน้องกีต้าร์นะคะ วันนี้ฟาร์มวัวน้องกีต้าร์ก็พาทุกๆคนมารับชมการผสมเทียม ของแม่โพกันนะคะ วันนี้แม่โพก็ผสมพันธุ์บีทมาสเตอร์นะคะ
ขึ้นจากว่าเลย
ปศุสัตว์อำเภอระโนด
นี่เหมือนจะว่าโทรโทรไปเร่งไม่ขึ้นอยู่
มาส้มผสมเทียมให้นะคะวัน
โทรไปเร่งขึ้นเลย
ต้องต้องตัวกับมีเก้าตัวกัน
นี้
การมันขึ้นเลย
มีเก้ามันขึ้น
อ๋อ โอ้เป็นดำแต่ก่อนนะตอนนี้
นี่ค่ะขั้นตอนการผสมเทียมนะคะ
ถึงสักรถเลย
ฉีดข้าวไปแล้วนะคะหนึ่งหลอด เดี๋ยววันนี้แม่โพจะทำการผสมเทียมสองหลอดนะคะเพราะกลัวจะ
ซึ่งไอ้ตัวนึงมันต้องต่อติดแล้ว
น่าจะติดแล้วกับตัวไล่เดือนแล้ว
ไม่ติดค่ะถ้าติดก็คือ
อืม
จะได้แฝดนั่นเองค่ะ
ไม่รู้ว่ามันต้มได้หรือไม่ไม่รู้ครับ
ตัวนะ
วันนี้แม่โพก็ผสม พันธุ์บีทมาสเตอร์นะคะ ฟาร์มวัวน้องกีต้าร์ก็จะผสมหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ได้ออกมาหลากหลายค่ะ
มันนันชาเล่ห้าสิบ หัวบ้านห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เดี๋ยวไว้ตำปั้นกับมันมันสามารถ
นี่ก็จะทำการผสมอีกหลอดนะคะ
แผ่ปั้นได้ประมาณยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี้ มันจะเป็นเอาไก่กลายแล้วที่ที่ขนาดนั้นเลย ตัวแม่เป็นแม่บ้านนะตอนนั้น
นี่คือหลอดที่สองค่ะ
แม่เป็นโตขึ้น แม่มาร้อยเดือดบ้านร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้เดือดบ้านเรือห้าสิบ พอมาจากเล่ร้อยก็เรือชาเล่ห้าสิบนั่นแหละคือ อ่ะเดี๋ยว
วันนี้แม่โพก็ผสมเสร็จแล้วนะคะ ฝากทุกๆคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ฟาร์มวัวน้องกีต้าร์ด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดข่าวสารของฟาร์มวัวน้องกีต้าร์ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนค่ะที่รับชมรับฟังคลิปของฟาร์มวัวน้องกีต้าร์ค่ะ
ไอ้ใกล้กองนะปักบวกเดี๋ยวฮะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อครับผม <chuckles>